เออตอนแรกมันก็ต้องมีแบบโดนสมมติว่าต้องมีโดนน้ำมาบ้างแถวแถวแบบ ตามข้างทางอะไรเงี้ยก็ อันนี้ตามข้างทางก็เอาปาก มันไม่ค่อยติดเนาะ หลับตาแล้วก็ปัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ช่อง licktwithtoy ก็จะมาแต่งหน้าลุคสงกรานต์ของผู้ชายบ้างเห็นมีแต่คนถามเห็นเขาทำกันแต่ลุคแต่งหน้าผู้หญิงอ่ะเออ ก็เลยมาทำแต่งหน้าผู้ชายบ้าง ไปดูไปดูเลยดีกว่าว่าแต่งอะไรบ้างตอนนี้เครื่องสำอางก็จะมีนี่นะ ครีมกันแดดที่มันกันแดดได้แต่งๆไป
โดนค่ะ
ทาไงเนี่ย
ยังไงก็ได้แล้วแต่พี่ต่อย
ก่อนอื่นเราก็ต้องลงโดยใช้เอ่อ ครีมกันแดดก็ทาไปเลย ทาหน้า กันดำอ่ะจริงๆไม่ต้องลงก็ได้ครับไม่ซีเรียสนะ
นี่คือท่าทา skincare ของผู้ชาย
อ๋อแล้วทำไงอ่ะ
ทาไปเลย
ไม่ค่อยได้เล่นสงกรานต์ไงแต่คนเขาบอกว่าถ้าใครไม่อินกับสงกรานต์แสดงว่าแก่แล้วแต่พี่อะอินอินตอนนี้อินมาก
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวที่ต้องทาให้ทั่ว ทาแต่หน้าแขนไม่ทาก็ดำปะ อืม
หน้าเป็นคราบไม่เป็นไรเดี๋ยวก็โดนน้ำ
เป็นคราบไงวะ
นี่คือเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวที่แต่งอยู่เนี่ย ค่อนข้างใช้เวลานะทาครีมกันแดด ทาไปกี่นาที อ่ะอ่ะสมมุติว่าทาแขนแล้วด้วย
แล้วไงต่อ
แต่อย่างนั้นก็ก็ไปเล่นเลยดิเสร็จแล้วเนี่ย แต่งอะไรเยอะแยะ
พี่ต่อยไม่เสร็จนี่พี่ต่อยโดนแป้ง
อะไร เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนดิ โดนนี่ไหนที่ยังไม่ทันเล่นเลย ดิ
อันนี้เป็นออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก่อนอะไร จริงๆจะบอกว่าใส่แว่นตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่ามันมันเปิดแว่นพี่ไปแล้วไง นั่นแน่อย่างกับอลันแมน
สระผมเลย
อะไร สาดมันดิ นะ เดี๋ยวคุณล้มนะ เอาที่สบายใจเลยอ่ะ
เรียบร้อย
ก็มาดูเครื่องสำอางกันนะ
ไหนเครื่องสำอาง
ก็คิ้วยังอยู่นะ
พี่ต่อย
ปากก็ยังอยู่แก้มก็ยังอยู่นะไม่ได้หายไปไหนละมันก็ยังอยู่หมดละ
ทำไมพี่ต่อยต้องล้อเลียนด้วยอ่ะ
เอ้า ก็ อะไรละ